ช่วงก่อร่างสร้างเมืองกับหนุ่มยอผอโยธาผังเมือง
สวัสดีค่ะหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองคะ
สวัสดีครับคุณรีด สวัสดีครับคุณผู้ชม
หนุ่มยอผอโยธาผังเมืองคะต้องขอถามก่อนเลยนะคะว่าการจัดรูปที่ดินซึ่งเป็นงานด้านพัฒนาเมืองนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรคะ
การจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่เป็นหนึ่งในงานพัฒนาเมืองที่กรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยนำมาใช้พัฒนาพื้นที่ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับรัฐในการปรับปรุงและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ได้มาตรฐานให้กับที่ดินทุกแปลงซึ่งในประเทศไทยมีการพัฒนาพื้นที่ด้วยวิธีการจัดรูปที่ดินแล้วกว่า ห้าสิบ จังหวัดทั่วประเทศเลยล่ะครับ
ค่ะ แล้วหลักการจัดรูปที่ดินและวิธีการต้องทำอย่างไรบ้างคะหนุ่มยอผอโยธาผังเมือง
ต้องบอกก่อนนะครับคุณรีดว่าหลักการสำคัญของการจัดรูปที่ดินก็คือการมีส่วนร่วมทั้งร่วมลงทุนและร่วมรับประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นซึ่งถือเป็นหัวใจที่จะทำให้งานจัดรูปที่ดินสำเร็จได้หลักการมีดังนี้ครับ เจ้าของที่ดินที่เข้าร่วมโครงการจะปันที่ดินบางส่วนของตนให้กับโครงการนำไปใช้พัฒนาพื้นที่เช่นใช้เป็นพื้นที่สำหรับก่อสร้างถนนและบริการขั้นพื้นฐานต่างๆในโครงการหรือเป็นที่ดินสำหรับนำมาจัดหาประโยชน์และเป็นเงินทุนสำหรับค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นในการดำเนินโครงการ โดยเมื่อพัฒนาพื้นที่แล้วเสร็จจะเป็นการกระจายผลตอบแทนให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ส่วนในแต่ละโครงการจะต้องปันที่ดินจำนวนเท่าไหร่นั้นจะมีการคำนวณตามหลักการประเมินมูลค่าที่ดินทั้งก่อนและหลังพัฒนาเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อผู้เข้าร่วมโครงการทุกราย ซึ่งกรมโยธาธิการและผังเมืองจะสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างถนนตามผังเมืองรวมและสาธารณูปโภคอื่นที่จำเป็นให้อีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะการลงทุนที่คุ้มค่าคือลงทุนกับการพัฒนาของตัวเราชุมชนและสังคมเพราะที่สุดแล้วการพัฒนาที่รอบด้านและไม่หยุดนิ่งจะช่วยให้เราทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับเสาร์หน้าเราจะได้มาดูกันว่าการเลือกพื้นที่เพื่อนำมาจัดรูปที่ดินนั้น ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนั้นมีเกณฑ์การคัดเลือกอย่างไรส่วนวันนี้รีดและหนุ่มยอผอโยธาผังเมืองต้องลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
Happy Life กับคุณรีด